ครั้งแรกคือสวยมาก
การที่ลินมาเที่ยวที่เวลส์นะคะ ก็ไม่ต้องเสียค่าวีซ่านะคะทุกคนเพราะว่าเวลอยู่ใน United Kingdom นะคะ โดย United Kingdom ก็จะมี 4 ประเทศเนาะก็จะมีอังกฤษ มีสกอตแลนด์ มีเวลส์แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือนะคะทุกคน พวกลินขับรถจากแมนเชสเตอร์มาที่ Anglesey เนาะก็จะเป็นเกาะแยกออกมาจาก mainland นะคะ ก็คืออยู่ในเวลส์นะคะ อยู่ในประเทศเวลส์นะคะ ทุกคนต้องข้ามสะพานเมนายไปนะคะ ใครมีโอกาสต้องมาเที่ยวค่ะทุกคน
ค่ะนี่ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ที่พวกเลนมาแคมปิ้งตรงนี้นะคะ ประทับใจเพราะว่าวิวสวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนที่แคมปิ้งตรงนี้นะคะก็คือ มาครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะ ก็ ด้วยความที่แบบว่าชอบนะคะก็เลยมาซ้ำอีกรอบนึงค่ะทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากเลยนะคะ วิว ที่แคมปิ้งนะคะ ติดขอบทะเลเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้ติดทะเลนะคะ แต่ว่ามันก็ใกล้ทะเลที่สุดนะคะ มองเห็นวิวทะเลที่สุดนะคะ สวยมากค่ะทุกคน Is it William TP? Yeah. Okay, เชนนับพี คุณพ่อกางเต็นท์นะคะ แต่พวกเราลินกับวิลเลียมนะคะ สูบที่นอนค่ะทุกคน วิลเลียม
หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จนะคะ ทุกคนก็เดินเล่นชมวิวทะเลสวยๆนะคะกะว่าจะเดินไปที่ร้าน Fish and Chips นะคะ ไปฝากมื้อกลางวันที่นั่นนะคะ ก็เลยมีโอกาสเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกๆคนนะคะ นี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของการแคมปิ้งของปีนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าใกล้จะหมดซัมเมอร์แล้วค่ะทุกคนต้องรอดูบรรยากาศก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ออกแนวพิพิธภัณฑ์ประมาณนี้นะเรือชูชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีขายของชำร่วยขายมีของเล่นอะไรเงี้ยของเล่นเด็กๆอะไรเงี้ยนะคะวิลเลียมเดินบ่อยมาก
วิลเลียม show mommy where is the ice shop. No, gonna fall down. Be careful. กำลังจะไปตามหามนุษย์แม่ค่ะทุกคน ตามหา ร้านไอศครีม
จะสังเกตได้ว่าพวกลินจะชอบมาเที่ยวที่เวลบ่อยมากค่ะทุกคนลินอยากจะบอกว่าธรรมชาติสวยมากๆค่ะทะเลภูเขาที่นี่คือแนะนำมากๆนะคะ ใครแบบว่าจะหาที่เที่ยวเนาะใครที่อยู่ UK อะไรเงี้ยหาที่เที่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ยหรือว่าเด็กอะไรเงี้ยแนะนำที่นี่นะคะสวยนะคะใครที่ชอบแบบไม่วุ่นวายอะเนาะนะคะ ถ้าเกิด มันจะแตกต่างจากอังกฤษนะคะทะเลอังกฤษก็จะอยู่ทางใต้เนาะสวยๆอะไรเงี้ยทางตอนเหนือก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าสู้ทางใต้ไม่ได้อะไรเงี้ยอากาศเขาจะดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็แต่ว่าพวกเรียนไม่สะดวกไปทางนั้นนะคะเพราะว่าขับรถไกลอะไรเงี้ยพวกเรียนจะสะดวกมาที่เวลมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะเวลก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะทุกคนคือสวยมากคนที่มาชอบมาที่เที่ยวที่เวลเนาะก็จะทำกิจกรรมแบบ ซัมเมอร์เนาะก็จะเป็นแบบว่าขับรถชมวิวอะไรเงี้ยพวกขับรถบิ๊กไบค์หรือว่าขับรถชมวิวไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยทำคอนเทนต์กันอะไรเงี้ยนะคะหรือว่า มาล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยพาลูกๆมาขับเจ็ตสกีอะไรเงี้ยฝึกขับเจ็ตสกีอะไรเงี้ยนะคะแคมปิ้งอะไรเงี้ยอย่างพวกลินมาก็มาแคมปิ้งค่ะทุกคนก็ลุยๆอะไรเงี้ยกางเต็นท์แคมปิ้งมันได้บรรยากาศนะคะหรือว่าใครไม่อยากจะแคมป์กางเต็นท์นะคะก็จะมี camping pod นะคะให้เช่านะคะก็เลือกดูว่าสถานที่ไหนมีให้เช่าอะไรเงี้ยหรือว่าใครชอบแบบสะดวกสบายเลยได้บรรยากาศคล้ายๆแคมปิ้งนะคะก็เรียกว่า glamping นะคะทุกคนคือ glamping ก็จะแบบมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนบ้านเราเลยไม่ต้องกางเต็นท์แต่ว่าได้บรรยากาศเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่พวกลินมาแคมปิ้งเนาะต้องกางเต็นท์แบบว่าแต่ว่าไม่ได้ทำอาหารทานเองเป็นบางครั้งบาร์บีคิวบางครั้งอะไรนะไม่ทุกครั้งเสมอไปอะไรเงี้ยนะคะแล้วแต่ความสะดวกของพวกเราอะไรเงี้ยพวกเราไปซื้ออาหารแบบว่าซื้ออาหารมาทานเอาอะไรเงี้ยนะคะพวกเราด้วยความที่มีลูกเล็กเนาะก็บางอย่างแบบว่าอำนวยความสะดวกได้ นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็จะทำอะไรเงี้ยแล้วแต่ความสะดวกของพวกเราค่ะทุกคน ที่นี่นะคะก็ Anglesey เนาะคือแบบ พวกนี้มาแคมปิ้งที่ Arforcamping ค่ะเป็นแคมปิ้งที่แบบว่าที่สวยมากๆเลยแม่ชอบมากค่ะทุกคนจะมาซ้ำอีก
Put it over, mummy.
<laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนก็บ่ายโมง 12 นาทีนะคะ เดินจนเมื่อยค่ะทุกคนไปทาน Fish and Chip กลับมา แล้วก็มาทานไอติม แล้วก็พาวิลเลียมเล่นนะคะเดี๋ยวให้ดู ฝั่งนี้ วิวดีมากค่ะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่แคมปิ้งนะคะ ตรงนี้โซนนี้นะคะ พวกเราก็ไปซื้อพิซซ่ามาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวกลับที่เต็นท์แล้วค่ะ ไปเรียกง่วงนอนแล้ว
Restaurant, that did that.
แถวนี้นะคะที่พาวิลเลียมมาเล่น ช่วง สายๆนะคะ นี่นะคะกำลังจะทุ่มหนึ่งนะคะกำลังจะออกเดินออกไปเที่ยวนะคะ เอ๊ะ <laughs> เดี๋ยววิลเลียมจะพาไปเที่ยวนะคะ นี่จำทางได้ วิลเลียม remember yeah Wow I may follow William. Wow It's look a nice view. Yeah.
ว้าว ว้าว Watch away, watch away. Be careful and get a nice view, yeah. นี่ทุกคน อยากเห็นวิวตรงนี้มากเลย มาครั้งที่แล้วนะคะ ยังเดินมาไม่ถึงตรงนี้นะคะ นี่เพิ่งเจอครั้งแรกคือสวยมาก แล้วก็สามารถชมวิวพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะคะ ตรงนี้ฝั่งนู้น คือดีต่อใจมากๆเลย
ตรงนี้เลยค่ะทุกคนที่บอกว่าเป็นจุดชมวิวที่พวกลินเพิ่งค้นพบนะคะจุดใหม่ของพวกลินนะคะแต่มาครั้งก่อนนะมาแคมปิ้งครั้งก่อนอะไรเงี้ยก็เห็นคนอื่นเดินมานะคะแต่ว่าดูท่าทางแบบว่าไม่น่าสวยอะไรเงี้ยท่าทางเดินมายากเนาะมันเป็นทางแคบๆอะไรเงี้ยเป็นหนามๆอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เดินมาช่วงนั้นนะคะก็แบบ ต้องเดินไปที่อื่นด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้แต่ครั้งนี้ คือลูกยังไม่นอนอะไรเงี้ยก็คุยกันพ่อว่าเอ้ยเราเดินไปนู่นดีไหมเรายังไม่เดินไปเลยอะไรเงี้ยนะคะแต่พอมาแล้วมัน Amazing มากๆค่ะทุกคนมันสวยมากเป็นจุดที่สวยมากๆแล้วก็มอง สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะคือแม่อยากนั่งชมวิวอยากนั่งปิกนิกอะไรเงี้ยนะคะสวยมากค่ะ กลับแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะช่วงนี้นะคะซัมเมอร์ก็จะหมดแล้วอะไรเงี้ยบรรยากาศก็จะเริ่มมืดเร็วนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคนก็แบบโอ๊ยวิวดีต่อใจมากเลย <laughs>
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปของลินนะคะใครชอบคลิปแนวไหนอะไรเงี้ยอยากให้ ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะขอบคุณนะคะทุกคนบ๊ายบาย